สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะกับครูโบและ
小同学们好，我是艾老师。
วันนี้อากาศดีจังเลยนะคะเหล่าชื่อ ดูนั่นสิคะเด็กๆมีแม่น้ำสวยแล้วก็ใสสะอาดมากๆเลยค่ะ
是的，水很清澈干净。
วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองเกี่ยวกับน้ำมาฝากเด็กๆด้วยค่ะคำคล้องจองน้ำใส น้ำใสๆในลำธารคล้ายสายพานต่อชีวา หล่อเลี้ยงเหล่าปูปลา ให้ชีวันได้อาศัย น้ำใสนั้นมีน้อย เราต้องคอยอย่าให้หมด รักษาน้ำทุกหยด จะได้ปลดความแห้งแล้ง วันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นด้วยค่ะ เกมแรกทายซิอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ตัวใหญ่สีดำเงา ลอยกลางทะเล พ่นน้ำเป็นฝอย คำตอบคือ วาฬค่ะ
金。
คำถามต่อไป สัตว์อะไรเอ่ย คนสู้ไม่ได้ ว่ายน้ำทั้งวัน มีครีบมีหาง หายใจทางเหงือก คำตอบคือ ปลานั่นเองค่ะ
鱼。
เกมต่อไป เกมจับคู่ภาพกับคำ
图片配对游戏。
ก่อนจะเล่นเกม เรามาฝึกอ่านคำกันก่อนนะคะ ปู
螃蟹、
กุ้ง
虾、
หอย
贝壳、
ปลา
鱼、
ทะเล
海。
หลังจากที่อ่านบัตรคำกันไปแล้ว เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ภาพกุ้ง คำว่ากุ้งอยู่ตรงไหนคะ
真棒！
ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ภาพทะเล คำว่าทะเลอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ
真棒！
ภาพที่สามเป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพปลานั่นเอง แล้วคำว่าปลาอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ
真棒！
ภาพที่สี่เป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพปู คำว่าปูอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ
太好了！
และภาพสุดท้าย ภาพที่ห้า เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพหอยนั่นเอง คำว่าหอยอยู่ตรงไหนคะ
真棒！
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันหรือเปล่าเอ่ย
小同学们，你真棒啊！
วันนี้คุณครูมีกิจกรรมที่สี่มาให้เด็กๆทำค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม ใบงาน ดินสอ สีเทียนหรือสีไม้ เรามาเริ่มเลยค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นตามทิศทางของลูกศร โดยจำนวนช่องที่ลากเส้น จะเท่ากับจำนวนตัวเลขที่กำหนดให้ค่ะ เริ่มจากจุดสีแดงตรงตัว เอ ก่อนค่ะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูและเหล่าชื่อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
再见。